สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้ต้อก็พาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดอีกเนาะค่ะ เข้าป่าหาเห็ดอีก ต้อเก็บไปขายเด้อค่ะบัดนี้จ้า แต่ว่าตอนนี้ต้อสิ โรงงานเพิ่นบ่ทันได้เปิดเนาะค่ะ เปิดแต่จุดอีกจุดหนึ่ง ต้อบ่ได้ไปขาย พอเอาไปขายเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไปขายมันก็ขับไป มันบ่พอไปขายนะคะ แต่ต้อสิฝากมาดามบ้านนาไปขายเนาะค่ะ เพราะว่ามาดามเพิ่นบอกว่าถ้าได้เป็นกิโล เพิ่นมีออเดอร์เนาะค่ะ ที่ทำงานเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นรับซื้อ เพิ่นซื้อไปกินเนาะจ้ะ คนนอร์เวย์ซื้อไปกิน ต้อก็เลยสิเก็บไปฝากมาดามบ้านนาขายเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เห็ดก็บ่ทันได้ดอกใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าเป็นเห็ดแรกอยู่เนาะค่ะ เห็ดช่วงแรกๆ ดอกสิบ่ใหญ่ แต่ว่าถ้าเพิ่นซื้อแล้วต้อก็จำเป็นต้องเก็บขายแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าพอได้ค่ากับข้าวเนาะค่ะ ทุกคน พอได้ค่ากับข้าวนะจ๊ะ ต้อถามเพิ่นว่าดอกน้อยๆ เพิ่นเอาบ่ ท่อนิ้วก้อยนิ้วหยังเพิ่นเอาบ่ เอาอยู่พะนะจ๊ะ ยุงหลายๆ ค่ะพี่น้อง ต้องใส่เสื้อผ้าใส่ถุงมือแล้วเนาะค่ะ ยุงหลายค่ะ ปิดหน้าปิดตาแล้วค่ะบัดนี้ หารายได้พิเศษหลังเลิกงานจ้า โอ้ย ยุงหลายค่ะพี่น้อง ขนาดใส่ฮีน่าก็ยังคุ้มกัดเฮาอยู่ ใส่ถุงมือสิยังกัดได้อยู่ ฮอยหยังเคี้ยวหมุนเอเล่อยู่เนาะเนี่ย ฮอยเพิ่นมาตัดขาแล้วค่ะ มีฝรั่งมาเก็บอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นตัดขาเอาเนาะค่ะ มันเป็นจีน้อยๆ พี่น้อง มันนั่นน่ะ มันบ่ได้ดอกใหญ่ เห็ดก็เพิ่งออกนะคะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้ดอกใหญ่แล้วก็ โอ้ย คันซูนแน่กะ อันดอกใกล้ๆ ก็ขาดนำเนาะค่ะ เพิ่นกำลังเป็นจีเป็นจีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกบ่ใหญ่ ใหญ่บ่ทันคน อันนี้ดอกใหญ่อยู่ โอ้ นะคะ ขา เบิ่งเลยค่ะ จีน้อยๆ เต็มอยู่ ปีนี้เห็ดมันออกช้าค่ะพี่น้อง ต้อถามพี่สาวต้อว่า พี่สาวต้อว่าปีนี้ออกช้า ธรรมดาเดือนนี้ ช่วงนี้เห็ดสิออกหลายแล้ว ปีนี้บ่มีเลยค่ะ มันหนาวโดนเนาะจ้า อันนี้ดอกใหญ่อยู่จ้ะนี่ ดอกใหญ่อยู่ นี่ก็เลิกงานมาค่ะ ก็เลยมาแวะหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้า ดูจ้ากำลังเป็นจีน้อยๆ จีน้อยๆ เต็มอยู่ค่ะ เห็ดเราเริ่มออกแล้ว ได้เก็บอยู่ พอได้เล็มอยู่ พอได้เล็ม พอได้เล็ม ช่วงนี้ค่ะ พอได้เก็บมันๆ เห็ดแรก เห็ดแรก ผู้ใดก็อยากกินเนาะค่ะ เห็ดแรกของปี ผู้ใดก็อยาก รอมาเป็นปี โอ้ย แตก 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 ขาด ขาด น้อยหลายก็ได้ จ้ะ มันน้อยๆ เต็มอยู่ จ้า นี่จ้า เข้าป่าเงียบๆ สิก็ฟังเสียงนกเสียงหนูฮ้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ก็มา คันนั่งลงแน่บ่ได้อะ นั่งลงแน่แม่นอันยุงนะพี่น้อง ดิ่ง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 มาโลด ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ก็มาค่ะ ดอกใหญ่ก็มา บ่แม่นมาแต่ดอกน้อยเด้อจ้า นี่ค่ะ อุ้ย อยู่ใต้หญ้า นี่ค่ะ ขายาวๆ ต้องคมเบิ่งจังซี่จ้ะ สิฮู้ว่ามีเห็ดนะจ้ะ เห็นบ่ ต้องคมเบิ่งสิฮู้เลยว่ามีเห็ดออก นี่จ้า ตรงนี้ด้วย นี่ด้วย อึบ ยื่นมือไปไกลจักหน่อย ได้หลายดอกอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ได้ดอกใหญ่ๆ แล้ว ทุกคน ดูค่ะ แดดเปรี้ยงๆ จ้า แดดแฮงๆ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้แดด 25 องศาเนาะค่ะ เป็นมื้อที่แดดแฮงมากค่ะ มื้อนี้จ้า อุ้ย ดอกขาขาดออกจากดอก นี่จ้า ได้แล้ว ได้แล้ว ดอกใหญ่ๆ ทุกคน อากาศร้อนค่ะ 25 องศา สามีต้อทำงานมื้อนี้เพิ่นว่าเหงื่อไหลเข้าตาเลยเพิ่นว่า เหงื่อมันไหลเข้าตาเลยพะนะ เพิ่นว่ามันร้อนคักค่ะ เพิ่นทำงานอยู่เทิงหลังคาเนาะค่ะ จ้า ช่วงนี้ต้อก็พาพี่ๆ น้องๆ หาเก็บนำจังซี่ก่อนเนาะจ้า ยังไม่ได้ลุยเต็มที่ เห็ดทันได้ออกเนาะจ้า มันก็ยังดอกเล็กอยู่ ดอกเล็กดอกใหญ่ผสมกันไปเนาะจ้า อาจจะมองบ่เห็นชัดปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแดดจ้าเนาะจ้า ตรงนี้จ้า นี่ค่ะ จุดใหญ่ เก็บไปจังซี่ เดี๋ยวมันก็ออกอีกคือเก่านะคะ บ่ต้องห่วงค่ะ คือเห็ดบ้านเฮาล่ะ เก็บไปแล้วก็ออกอีก ออก ยังออกดีค่ะ นี่จ้า ดอกใหญ่ขายาวค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเบิ่งแน่ เป็นเบี้ยคือจั่งเห็ดอันไก่น้อยนี่ค่ะ เต็มอยู่ค่ะ เป็นเบี้ยแมงเห็ดไก่น้อย อึ๊บ ใจเย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้ลุยกันแบบม่วนมันม่วนๆ ค่ะ ตอนนี้ก็เอาจังซี่ไปก่อน จ้า ดอกใหญ่อยู่ดิจ้าเนี่ย โอ้ย แดดออกมื้อเดียวแห้งค่ะ แดดออกวันเดียวแห้ง จ้า อยู่ใต้หญ้า ได้หน้าบ่ทันได้แห้ง หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง พู้นอยู่ใต้หญ้าพู้นก็หลายอยู่ ใต้หญ้า กอหญ้า นี่ เก็บไปเก็บมาได้หลายอีหลี นี่จ้ะ นี่ค่ะ เสียงอันเพิ่นลากเรือพายเนาะค่ะ เพราะว่า tourist กำลังเริ่มมาแล้วค่ะ ตอนนี้ tourist มาเพิ่นก็สิเริ่มลากเรือไปนำเส้นทางแล้วก็ขึ้นจากแม่น้ำนั่นลงจากไปแม่น้ำนี่เนาะค่ะ พุ้นทางพุ้นเต็มอยู่ค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ พุ้นดอกใหญ่ๆ เกือบไม่มาดู นี่จ้ะ นี่ เบิ่งแน่ ดูค่ะ ใต้หญ้านี่พี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ อยู่ใต้หญ้า อาทิตย์นี้สิแดดทั้งวัน แดดทั้งวันนี่เพิ่นแห้งแท้ค่ะ ถ้าบ่เก็บเอากะรอวันแห้งเลยค่ะ แห้งอย่างเดียวจ้ะพี่ เพราะว่าเพิ่นอยู่แดดคักเนาะค่ะ อุ้ย นี่จ้า ต้องเตรียมถุงมือไว้รถตลอดเวลาแล้วค่ะบัดนี้ เพราะว่าเตรียมถุงมือเตรียมหยังไว้ตลอดแล้ว เพราะว่าเลิกงานต้อแล่นเข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะ แล่นหาป่าที่แบบว่า แถวแถวทางผ่านบ้านเนาะค่ะ ทางผ่านแล้วก็ทางใกล้บ้านเนาะจ้ะ นี่ ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะค่ะทุกคนจ้ะ มาเก็บนำกันกับต้อจ้ะ คันต้อบ่เว้าก็ฟังเสียงนกเสียงหนูไปเนาะค่ะ ฟังเสียงนกเสียงไก่ในป่า ไปนำเพลินๆ นะคะ ได้หลายอยู่จ้า พุ้น เบิ่งเลยค่ะ ต้อเอากำลังไอ้อันนี้กล่องขนมมาจากโรงงานค่ะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ เก็บวันละนิดละหน่อยเนาะค่ะทุกคน วันละนิดละหน่อยสะสมไปเรื่อยๆ อุ้ย หม่องนี้ ตาว่าหม่องนี้ แต่ว่าเบิ่งเลยค่ะ เฮ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่จ้า ต้อเคลียร์ออกมาก่อน นี่จ้า หลายอยู่ มันกำลังน้อย พี่จ้ะ เต็มอยู่นี่ พี่ อันนี้ดอก อันดอกใหญ่ต้อก็สิเอาจ้า ดอกน้อยก็ไว้ก่อน นี่ ได้อยู่ค่ะ หยุด มันรีต่อ มันรีต่อ